สวัสดีครับ ผมกล้านะครับ มาพบกัน ในที่แปลกๆอีกแล้วครับ คราวนี้มาเจอบน ป่าเขาลำเนาไพร มาทำให้ตัวเองเหนื่อยขึ้นมาเล่นๆครับ ก็ขึ้นเขานะฮะก็เดี๋ยววันนี้ก็มีเรื่องราวฟุตบอลมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ กับส่องไกลส่องไกลสตอรี่แล้วก็ ทีเด็ดส่องไกลนะครับ ฝากเหมือนเดิมด้วยไลค์แชร์ Subscribe กระดิ่งกันนะครับ ก็วันนี้นะครับต้องบอกว่า เป็นวันสำคัญของทีมชาติไทยชุดเล็กครับ แข่งขันกันประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ก็ จะเจอกับทางมาเลเซียครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่ ต้องบอกก่อนเลยว่าทาง มาเลเซียเนี่ย พวกเขาก็เกมแรกออกสตาร์ทมาไม่ค่อยดี แต่เท่าที่ดูเนี่ย ทีมชุดนี้มาเลเซียไม่ได้แข็งแกร่งมากนักนะครับ ก็น่าจะเป็นเกมที่ ไทยน่าจะ พอไหวอีกหนึ่งเกม โอเค เกมแรกเจอลาวอาจจะดูแบบตื่นๆหน่อยหรือว่าอาจจะดูแบบเหมือนไม่ค่อยพร้อมหน่อย แต่ด้วยความสามารถด้วยความเข้าใจเกมด้วยความเป็นเด็กด้วยก็ทำให้ได้เห็นการเข้าทำสวยๆของชุดนั้นนะครับ ก็ เชื่อว่าเกมนี้ไทยยังคงได้เปรียบแล้วก็เก็บ 3 แต้มเต็มเพื่อเข้าสู่ รอบต่อไปได้ตามเป้าหมายนะครับ เกมหน้าเจอเยเมนจะได้ไม่หนักมากไม่งั้นเดี๋ยวเจอเยเมนกดเละจะงานเข้าเพราะว่าเยเมนผู้เล่นรูปร่างก็ถือว่า รูปร่างสูงใหญ่แล้วก็หนามากก็อาจจะเป็นอุปสรรคกับเด็กๆที่ หลายคนเนี่ยบางจัดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูเรื่องของโภชนาการในอนาคตครับว่าสมาคมฟุตบอลเนี่ยจะเติมให้ได้แบบไหนบ้างนะครับ เพราะว่าดูเด็กชุดนี้ 16 ปี 17 ปีเนี่ยมีแต่สูงนะครับ สูงยาวจริง แต่ไม่มีความหนาความแข็งแกร่งเลย แต่เรื่องของทักษะฟุตบอลก็ถือว่าฝากกันได้นะครับอ่ะก็ คลิปนี้ลงไปน่าจะไม่ทันเกมคู่ทุ่มหนึ่งนะครับ ก็ติดตามชมกันได้ว่าสุดท้ายเก็บ3แต้มได้จริงไหม ก็มาพูดถึงทีมชาติชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่เนี่ยก็ พรุ่งนี้นะฮะวันที่ 19 มิถุนายนนะครับ จะเป็นโปรแกรมแข่งขันกันของ ทีมชุดใหญ่ทีมชาติไทยเจอฮ่องกงนะครับ ซึ่งที่ผมเข้าใจที่ผมทราบมาว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวคือมีแถลงข่าวครับ ก่อนเริ่มเกมนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ ฝึกซ้อม Official และตอนค่ำไปทานข้าวที่สถานทูตนะครับ ก็คงจะเป็นประมาณนี้ โดยเชื่อว่าการจัดทัพเนี่ย มาโน่น่าจะมีบทเรียน จากเกมกับไต้หวันและว่า เจาะไม่ค่อยเข้านะครับทำไงดีอะไรเงี้ยการเข้าทำที่ขาด ความ หลากหลายความ พิเศษพิโสไปเนี่ยทำให้ทีมเนี่ยเจาะ ไต้หวันไม่เข้านะครับ ก็ผมคิดว่า งานนี้ ต้องดูดีๆว่า อุ้ยกล้องหลุดคุณนะฮะ มาแล้วพอดีผมลุยอยู่เมื่อกี้เรียบร้อยไปหนึ่งโคนเลย มา ลุยป่าลุยดงนะฮะก็ ยังเชื่ออยู่ว่าครับ เกมนี้ยังคงเหนือกว่าชัดเจนนะครับที่ผ่านมาสถิติพบกันหลังสุด 5-6 ครั้งเนี่ยไทยก็ดีกว่าชนะมากกว่านะครับแต่เพียงแค่ว่า ชนะมากกว่าจริง แต่ เป็นการชนะที่สกอร์ น้อยลงเรื่อยๆก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดีมากนักของทีมชาติไทยนะครับ ก็ เกมนี้ ธีรศิลป์ชนาธิปครับเหมือนเดิม น่าสนใจที่วิงแบ็กซ้ายจะเป็นใคร พีรพัฒน์ครึ่งแรกเล่นได้นิดหน่อย ครึ่งหลังเปลี่ยนฉัตรมงคล อะไรอย่างนี้ แบ็กขวาล็อกยาวเลยนะครับนั่นคือ เดโคลัสมิเกลซอนหรือว่ามิเคลซุนเนี่ยเขาก็ ยาวเลยนะฮะแล้วก็ อื่นๆใดๆในกองกลางน่าสนใจครับว่าจะปรับแบบไหน คู่เซนเตอร์จะยังดื้อดึงใช้กฤษดากาแมนกับ จักรพันธ์ไหมหรือว่าวีรเทพป้อมพันธ์ไหมหรือว่าลองหลังสามไหมใช้นุกเป็น1ใน3เซนเตอร์และใส่กองหลังอาชีพมาอีกคนหนึ่งไหมอันนี้ก็ต้องลองดูอีกทีนึงแต่ลักษณะการจัดทัพอย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้คือ แทบจะไม่แตกต่างจากเวอร์ชันที่ผมบอกไปเลยคือเวอร์ชันโคซิโก้ทำทีมได้แชมป์อาเซียนเวอร์ชันมาโน่กลับมาคว้าแชมป์อาเซียนเนี่ยแทบจะไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับมันก็แบบ เดาได้ง่ายมากว่าวิธีการเล่นของมาโน่จะออกมาเป็นแบบไหนนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องแรก ไปต่อเรื่องสองครับ เฮ้ย แหมมีเสียงตกใจ ไปต่อเรื่องสองครับเรื่องสองเป็น โอ้ยกล้องมัน สับไปสับมาหรอเลยนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ ไปต่อเรื่องสองครับเรื่องสองเนี่ยเป็น เรื่องของ ลุคชอกับเดแคนไรส์ครับคือตอนนี้มีกระแสข่าวมากๆเลยว่าแมนยูต้องการผู้เล่น3ตัวที่เป็นตัวจี๊ดในปีนี้ทั้งเมสันเมาส์ลุคชอเมสันเมาส์เดแคนไรส์แล้วก็ อีกคนหนึ่งเป็น ตัวแฮร์รี่เคนนะฮะซึ่งก็ อยู่เป็นเป้าหมายหลักๆของแมนยู ในฤดูกาลนี้เลยนะครับ ซึ่งพอการเก็บตัวทีมชาติเนี่ยบรรดานักเตะแมนยูเขาก็ไปเก็บตัวเนาะแล้วก็ได้เจอพวกเนี้ยก็เป็นการเหมือนมันปั่นๆกันหน่อยอะปั่นกระแสแล้วก็เล้าหรือให้บรรดาสื่อมวลชนเอาไปใช้หน่อยถ่ายภาพลงด้วยกันแล้วก็ปั่นแฟนๆเล่นนะครับซึ่งก็ได้เห็นว่าลุคชอเนี่ย ถ่ายภาพนะครับร่วมกับ ทั้งแฮร์รี่เคน เอา แฮร์รี่เคนนะครับ แล้วก็ ตัวเดแคนไรซ์ด้วย ไม่รู้ว่ากระแสเป็นยังไงแต่ตอนนี้แฟนแมนยูฝันแล้วฝันหวานแล้วว่าเคนกับไรซ์จะมาเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องการพอดีเอามาแทนอองโตนี่มาซิยาลเอามาแทนวาลเวคฮอส ก็น่าจะ กล่อมเลยดีไม่ดีแฮร์รี่เคนคนเดียวเนี่ยเก่งกว่าเวคฮอสกับ มาซิยาล รวมกันด้วยซ้ำนะครับส่วน อื่นๆนะฮะก็เดี๋ยวมีอีกเรื่องของแมนยูแล้วกันแถมหน่อยแมนยูเป็นเรื่องของดาบิดเดเกอาครับตอนนี้สัญญาจะหมดสัปดาห์หน้าละ30 มิถุนายนแต่เผอิญครับว่าตอนนี้ไม่มี ทีท่าว่าจะได้สัญญาใหม่ คือก่อนหน้านี้เนี่ยสัญญาเขาเนี่ยหมด30เนี่ยแล้วสโมสรยื่นให้แล้วครับยื่นให้ว่าเอ้ยเดี๋ยวต่อให้แต่ขอ ลดค่าเหนื่อยหน่อยจากเดิม 375,000 เนี่ย ขอเหลือ 250,000 ได้ไหม หรือว่า 200,000 เป๊ะได้ไหม ซึ่งเดกาบอกไม่เอาอยากได้เหมือนเดิม หรือว่าลดนิดเดียวแล้วเพิ่มสัญญาระยะยาวขอ 3-4 ปีไปเลยซึ่งอันนี้ก็เลยไม่ลงรอยกันนะครับแล้วก็ทำให้สุดท้ายในแมนยูไปหาตัวตายตัวแทนใหม่ซึ่งก็เป็นทางจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับซึ่งตอนนี้พิกฟอร์ดเนี่ยก็อยู่เอเวอร์ตันเนาะโดดเด่นติดทีมชาติอังกฤษทั้งที่ทีมอยู่ในโซนอันตรายแต่ก็ยังคงเป็นตัวหลักของทีมชาติอังกฤษอยู่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เชื่อว่า ตัวพิกฟอร์ดน่าจะมาเติมเต็มได้แถมพิกฟอร์ดเนี่ยมีจุดเด่น ที่เห็นได้ชัดเรื่องของการดวล 1-1 ดวล 1-1 ดีมากครับแล้วก็เรื่องของการออกบอลระยะสั้นกลางๆเช่นแบบอารมณ์เตะไปครึ่งสนามเตะขวางแกนหรือว่าบอลภาคพื้นเนี่ยพิกฟอร์ดทำได้ดีกว่า เดเคอาชัดเจนมากๆนะครับก็เดี๋ยวดูครับว่าถ้าพิกฟอร์ดมาจริงเนี่ย แมนยูต้องเสียกี่บาทนะฮะแววบอกว่ามีกระแสข่าวจากสื่อดังในอังกฤษบอกว่า45 ล้าน จะไหวไหมนะครับหรือว่าจะเป็นเท่าไหร่ดีก็เดี๋ยวมาลองดูกันอีกทีหนึ่งแต่เชื่อว่าตอนนี้เดเคอาน่าจะตกที่นั่งลำบากเรียบร้อยลูกสาวที่เพิ่งเกิดมาไม่นานเนี่ยอาจจะต้องกลับไปสเปนนะครับอ่ะประมาณนี้ครับติดตามกันได้เหมือนเดิมกับเราเหมือนเดิมฮะแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าผมสวัสดีครับพรุ่งนี้ไทยเจอฮ่องกงจัดเต็มแน่ กลางป่าแม่ง